ลาดัก ทิเบตน้อยแห่งอินเดีย เสน่ห์อย่างหนึ่งในการมาเลหรือลาดักเนี่ย คือการได้มาสัมผัส วัฒนธรรมทิเบต ซึ่งหากเราจะไปทิเบตเองเนี่ย อาจจะมีโอกาสน้อยมาก Preview อันนี้ก็คือ ในแต่ละม้วนมันจะมีบทสวดอยู่ หมุนหนึ่งครั้งก็เท่ากับ ได้สวดไปแล้วหนึ่งบท แต่ข้อควรระวังก็คือ ตรงขอบโลหะเนี่ยมันจะมี มุมแหลมคม ซึ่งถ้าไม่ระวังเนี่ย มันอาจจะบาดมือได้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เฮมิสกอมป้าหรือวัดเฮมิส วัดนี้ก็อยู่ในนิกายดรุปป้า ที่นี่ก็จะมีเทศกาลประจำปีเป็นเทศกาลหน้ากาก ตรงชั้นล่างเนี่ย ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ ตรงชั้นใต้ดิน แต่เสียดายที่ไม่สามารถถ่ายภาพได้ คราวนี้เราย้อนขึ้นไปทางเหนือ 20 กิโลเมตร เราก็จะพบกับ ทิกเซกอมป้า หรือวัด ทิกเซ ก็มาเริ่มจาก Preview ครับ ก็ทิกเซกอมป้านี่ก็ อยู่ในนิกายเกลุกป้า ก็สังเกตได้ว่า จะมีหมวกสีเหลือง อันนี้เป็นนิกายเดียวกับ ทิเบต ก็ให้ลองนึกถึงภาพยนตร์เรื่อง Seven Years in Tibet ที่เล่นโดย Brad Pitt ก็ที่นี่จะมีโครงสร้างสถาปัตยกรรมภายนอกเนี่ย ถอดแบบมาจาก พระราชวังโปโตลาในลาซา ของทิเบต จะมีทั้งหมด 12 ชั้น ลดหลั่นไปตามเชิงเขา แต่ที่เขาอนุญาตให้ขึ้นเนี่ย ได้ไม่ครบ 12 ชั้นหรอก คราวนี้เสียงสวดมนต์ ก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของ ศาสนาพุทธแบบทิเบต เราเริ่มจะได้ยินแล้วเสียงสวดมนต์ มีเสียงเครื่องดนตรีด้วย คราวนี้ก็เข้ามาที่วิหาร พระแม่เณรกำลัง สวดมนต์กันอยู่ เคร่งครัด เราก็เข้าไปกันอย่างสุขุม สุภาพ ลักษณะพิเศษอีกอย่างของ ทิกเซกอมป้านี่ก็คือ ประติมากรรมพระศรีอริยเมตไตร ขนาดใหญ่10ขนาดสูง 15 เมตร ซึ่งกินเนื้อที่เป็นอาคาร 2 ชั้น พระศรีอริยเมตไตรก็คือพระพุทธเจ้าในอนาคต ที่จะมาบังเกิดใน ยุคถัดไปครับ สังเกตพระพักตร์แล้วก็เครื่องประดับเนี่ยจะมีความวิจิตรมีรายละเอียดค่อนข้างมาก และมาต่อกันที่ พระประติมากรรมพระศรีสักยมุนี ที่เชกมป้า